จะให้พ่อไปนอนคอนโด
ไปชุมชนทับยาวครับ ประมาณร้อยหลังคาเรือนอยู่ตรงทางวัดสุธาโภช ตอนนี้เราจะหาผู้ร่วมเดินทางไปประมาณ ยี่สิบ ชีวิตนะครับ เอาของไปทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบชุด เราได้เข้าไปดูเบื้องต้นแล้วประมาณเข่า เออเนี่ยให้คนละถุงเลย แต่ถุงยังชีพกับน้ำเนี่ยที่ให้แค่บ้านละหนึ่งชุดแค่นั้น พยาบาลนี่ไม่ต้องสนใจพยาบาลแยกเข้าเลยตรงตรงนี้มีหนึ่งสองสามหลังแยกเลยสามจุด
สนุกสนานกันเลยทีเดียว
ไม่ค่อยมีใครโผล่มาเลยแต่มีเข้าสงสารเลยอย่างนี้ยังพอพอได้พอ
ตรงนี้มันเป็นน้ำหรือมันเป็น
ไม่ได้นุ้เขา
ก็มีบ้างเด็กแต่บางทีมัน
ก็มียาเด็กก็มีครับยามองก็มีครับ
เป็นไม่สบายหรือยังไง
เอาเอายาอะไรคะ
แต่
สามคนอันนี้สาม
แต่ก็เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เข้ามาช่วย
ตกใจคนทะเล
ก็คงออกทางเดิมนะคะ
เดี๋ยว ค่อยๆแจกนะครับเดี๋ยวรอช่างภาพแป๊บนึงนะครับรอช่างภาพแป๊บนึงเก็บบรรยากาศหน่อยนะ
ขอทางรถนิดนึงครับ
เอาลงทางรถนะครับลงทางรถนะครับ นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องในเขตลาดกระบังนะครับเราจะพยายามเข้ามา ข้างในไม่ต้องเดินออกมานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปหา
ขอทางรถนิดนึงครับ
เอาลงทางรถนะครับลงทางรถนะครับ
ทางรถก่อนครับ